สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เลขดับบนล่างชุดที่ 1 ค่ะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นะคะ ในชุดนี้ก็มีข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆเก็บข้อมูลให้ทุกคนนะคะ ในข้อมูลชุดนี้นะคะ งวดที่แล้วเนี่ยก็เดินดีนะคะ ในงวดที่แล้วเนาะ ถ้าใครยังจำกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันที่ข้อมูลของอาจารย์ชนนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยดับล่างก็โอเคนะคะ งวดนี้ให้ดับ 9 ค่ะ แคปหน้าจอนะคะทุกคน ต่อมานะคะ เลขดับของอาจารย์โกสัมพีงวดที่แล้วดับ 3 คือเลขดับของอาจารย์โกสัมพีเขาจะให้ดับแค่ 10 หน่วยนะคะ ในงวดนี้ให้ดับ 2 ค่ะ ดับ 2 ที่ 10 หน่วยบน ต่อมาแอดฝนเลขดับล่างดับ 4 ก็จะเป็นข้อมูลที่เราจะเริ่มมาติดตามกันบ้างนะคะ ถ้าใหม่อยู่ก็ค่อยๆดูไปก่อนนะคะ ถ้ายังไม่เคยเห็นเนาะ ต่อมาค่ะสำหรับข้อมูลเลขดับของอาจารย์ท่านนี้นะคะ ก็งวดที่แล้วเจนี่ลงแล้วเนาะดับผ่านนะคะ อันนี้จะเป็นรวมเลขดับแต้มล่างของอาจารย์ชนนะคะสำหรับแต้มล่างในงวดนี้ให้ดับแต้ม 9 แต้ม 6 และแต้ม 3 คู่ชุดสำหรับแต้มเนี่ยก็จะเป็น 2 ตัวนะคะ 9 คือ 0990 1881 2772 36 63 45 54 นะคะ ส่วน 6 เนี่ยก็จะไล่เป็นคู่ชุด 2 ตัวให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ดับแต้ม 3 นะคะ ก็จะเป็นคู่ชุดถัดมา เพื่อที่จะได้ดูง่ายๆนะคะ โอเค ต่อมาว่าวหลายเจ็บคอ ดับล่าง 1 งวดที่แล้วดับผ่าน ของแอดฟ้าหลังฝน งวดที่แล้วดับอยู่นะคะ งวดนี้ก็ให้ดับล่าง1เนาะ ถ้าเกิดดับอยู่เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเรานะคะ สำหรับแอดหนุนดวงดี ดับล่าง1ค่ะงวดนี้ งวดที่แล้วก็ดับผ่านนะคะ ดับ1เนี่ยชนกัน2ท่านแล้วนะคะ สำหรับข้อมูลดับล่าง ต่อมา ข้อมูลของอาจารย์ท่านนี้นะคะ ดับเฉพาะหลัก10บน งวดที่แล้วให้ดับ7นะคะ ซึ่ง7เนี่ยจะอยู่ที่หลักหน่วย งวดนี้ให้ดับ1ที่หลัก10บนค่ะ ต่อมาเลขดับของแอดพิมมี่นะ งวดที่ แล้วดับผ่าน
Thank you, Mommy.
งวดนี้ให้ดับ3ค่ะ
Thank you, Mommy.
โอเคลูกเอานี้ไปทิ้งขยะก่อนเร็ว อันนี้หมดแล้ว
No, not yet.
เอาทิ้งขยะลูก
Not yet.
ทำไมล่ะ
I have not yet. I do not put in bin.
เอาไปทิ้งขยะก่อนลูก
Not yet. Not yet, Mommy.
ยังมามี่แกะไม่ได้เนี่ย เอาไป ขอบคุณค่ะหรือยัง
Come, come.
สำหรับข้อมูลของเจสุนะคะ งวดที่แล้วดับผ่านเนาะ สำหรับดับล่าง งวดนี้ดับ0ล่างค่ะ ผังเลขดับ งวดที่แล้วดับผ่านเนาะ ดับ0 1ค่ะ งวดนี้ ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะสำหรับ ข้อมูลของผังเลขดับนะคะ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าภาพที่ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะสำหรับ เลขดับแอดบอลนะคะ ดับเฉพาะตัวตรงๆเนาะเริ่มใหม่ที่ งวดวันที่1กรกฎานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลขดับบนนะคะ แล้วก็ดับล่าง ดับเฉพาะตัวตรงๆนะคะ ดับอาจารย์สุทธิโชคนะคะ ดับ6ประตูคือ3ตัวตรงนะคะ ทั้งไปกับ งวดที่แล้วดับผ่านเนาะ ก็ดับผ่านมาโดยตลอดนะคะสำหรับเลขดับของอาจารย์ท่านนี้ ถ้าใครติดตามอยู่เนาะเจนนี่เอามาลงบ้างแล้วเนาะ2งวด3งวดแล้ว ก็ จะลงในทุกๆงวดเลยค่ะ ข้อมูลเลขดับชุดนี้นะคะ เพราะว่าสามารถเอาไปตัดดับในชุด3ตัวได้นะคะ ต่อมาค่ะ สำหรับข้อมูลของแอดพิมมี่ดับล่าง งวดที่แล้วดับผ่านงวดนี้ให้ดับ 1 1 ชนกันหลายท่านมากเลยสำหรับเลขดับล่างนะคะ ก็ชนกันเยอะมากเลย
Mommy?
สำหรับ เลขดับล่างมาลิกนะคะ งวดนี้ก็ น่าจะดับผ่านอีกนะคะ เพราะว่า ตามที่ติดตามมาช้านานนะคะ ติดตามมาช้านาน ถ้าหลุดแล้วจะเดินยาวค่ะ แคปหน้าจอนะคะ เป็นข้อมูลเลขดับที่เดินดี ข้อมูลหนึ่งเลยทีเดียวของแอดมาลิกเนาะ ต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของอาจารย์ก้าวค่ะ ทั้งบนล่าง งวดที่แล้วหลุดนะคะสำหรับเลขดับบน ดับล่างนี่ผ่านนะคะ ก็ นานๆทีจะหลุดนะคะ ไปต่อสำหรับเลขดับ อินทรนะคะ งวดที่แล้วดับผ่านค่ะ งวดที่แล้ว ดับ0นะคะ งวดนี้ให้ ดับ1นะคะ งวดนี้ ดับ1ชนกันหลายท่านมากสำหรับข้อมูลดับล่างนะคะ ถ้าใครชอบ1ก็เล่นเป็นตัวรองไว้นะคะ เพราะว่าติดดับหลายท่านเหมือนกันเนาะ สำหรับเลขดับของว่านนเรศวรยังดับเดินดีอยู่นะคะ งวดที่แล้วก็ดับผ่าน งวดที่แล้วดับ0เนาะ งวดนี้ให้ดับบน9ค่ะ
This one like Martin C.
โอเคลูก
Oh, Martin C. This one.
ต่อมาดับล่างของว่านนเรศวรให้ดับ0ล่าง
This one is Martin C. It's one.
ต่อมาราชาเลขดับ งวดที่แล้วดับผ่านทั้งบนและล่างเลยนะคะ สีจะไม่ชัดสักนิดนึงนะคะสำหรับงวดนี้ต้องขออภัยด้วยเจนี่ก็ ไม่ได้ปรับแสงปรับสีให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะอ่านเป็นคู่ชุดให้จะได้ มองเห็นตัวหนังสือถ้ามันไม่ชัดจะได้รู้ว่าคือเลขอะไรเนาะ ขออภัยนะคะมี อะไรแจ้งเตือนมาเยอะแยะเลยเจนี่ก็ดูผลฮานอยอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ สำหรับเลขบนนะคะคือ6 7 4 6 2 5 8 8 0 9 2 0 0 4 4 1 6 2 8 3สำหรับล่างนะคะ สำหรับเลขล่าง ก็จะเป็น6 4 4 1 2 8
I want that.
8 0 2 3 0 0 0 5
I just
4 4 6นะคะแล้วก็82กับ69ค่ะ ต่อนะคะสำหรับดับล่างของ แอดหนุ่มนะคะเขาก็จะให้ดับ9นะคะวันนี้ให้ดับ9ค่ะ คุณ CG นะคะก็ ยินดีนะคะมีข้อความขึ้นมานะคะ ยินดีสำหรับทุกข้อมูลเลยค่ะ ต่อมาสำหรับเลขดับบนของแอดหนุ่มงวดนี้ให้ดับ0นะคะ เอาไปทิ้งขยะด้วยลูก
Not yet.
ทำไมล่ะเอาไปทิ้งขยะเร็ว
Not yet.
ยังไปทิ้งขยะเร็ว
Not yet. That you put in outside, put in bin.
สำหรับ เลขดับบนของ อาจารย์อินทร์นะคะงวดนี้ให้ดับ5บนค่ะ จริงหรือเปล่าให้ดับ5บนงวดนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า เลขเรียงก็ออกมาแล้ว5 6 7 9 6 7งวดนี้5จะยังอยู่หรือไม่ไม่รู้นะคะต้องรอดูกัน โอเคสำหรับ ยาทิพย์นะคะให้ดับ8ล่างค่ะ ดับ8ล่างนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของเลขดับชุดที่ 1 นะคะ ดับบนและดับล่าง ก็ เจนี่กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะคะ ก็จะ อยู่ในชุดถัดไปค่ะ ส่วนที่เหลือเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็กดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณทุก Subscribe ใหม่ๆที่กดติดตาม เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ